สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ten minute podcast นะวันนี้น่าจะ ten minute จริงๆนะ เพราะว่าไม่น่าเกินนะครับ เอาเรามาคุยกันนิดนึงคือ คือผมก็ไปเจอเรื่องนี้มาเว้ย Patrick Beverley say he would be a top ten pick in สองพันเก้า redraft นะครับ เฮ้ย น่าสนใจนะ ซึ่งซึ่งจริงแล้วคลิปนี้เนี่ยนะครับ มันมันอยู่ใน Pat Bev Pod นะครับ ซึ่งมันลงมา สอง เดือนละเออ แต่ผมเพิ่งเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันน่าสนใจนะว่าทำไม ทำไม Pat Bev ถึงมีความมั่นใจกระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้นนะครับ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ ช่วยกดไลค์สิครับ กดไลค์กันเข้าไปครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ก็ได้นะ ซึ่งคอมเมนต์ตอบคำถามนี้หน่อย คุณคิดว่านะครับ คุณคิดว่าถ้ามีการ draft ใหม่จริงๆ Pat Bev สมควรที่จะติดอยู่ใน top สิบ draft หรือเปล่า อ่า นะฮะ น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดู สองพันเก้า เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสร้างผู้เล่นระดับมหากาฬขึ้นมามากมายนะฮะ แต่ถ้าคุณเป็น จี เอ็ม เนี่ยนะครับ ใช้คำว่าถ้าคุณเป็น จี เอ็ม นะ เออ เพราะว่ามันจะได้มองมุมมองนี่ไง ถ้าคุณเป็น จี เอ็ม คุณจะเลือก Pat Bev หรือเปล่านะครับ มาเป็น top สิบ draft คือ Pat Bev เนี่ย เอาง่ายๆเขาบอกว่า um alright นะครับ มัน this is what I want you to do คือ คือเหมือนเขาคุยกับอีกคนที่เป็นที่เป็น host เหมือนกันว่า อ่ะเอางี้ งั้น งั้นมึงลองไปดูปี สองพันเก้า อ่ะ แล้วลองเลื่อนลงไปนะ ลองเลื่อนลงไป แล้วดูแล้วแล้วไปดูดิ ไปดูดิว่าตอนนี้มันมีกี่คนที่ที่ยังเล่นอยู่ใน NBA นะครับ คือ คือถ้าพอเห็นมึงเห็นอย่างนั้นนะ แล้ว แล้วถ้าจะ draft ใหม่นะ แบบเอาวันนี้แล้ว draft ใหม่ redraft เนี่ยนะครับ กูก็ต้องเป็น top สิบ ถูกไหม น่าสนใจนะ นี่คือ argument ครับของของ Pat Bev นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่า เฮ้ยเขาสมควรได้จริงๆหรือเปล่า เออ สมควรได้จริงๆหรือเปล่า ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจครับ คือถ้าผมเป็น จี เอ็ม แล้วแล้วแล้วอ่ะรู้อนาคตนะ รู้อนาคตว่า เออ แล้วลองมา redraft กันเนี่ย ผมมองว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ถามว่าทำไม คือคือ Pat Bev เนี่ยพูดถึง longevity ใช่ไหมซึ่งซึ่งมันก็สำคัญอะแต่ประเด็นคือในปี สองพันเก้า อ่ะ คือมันมีตัวโหดเยอะ เอ้ยมันมีมันมีตัวโหดก็จริง แต่มันโหดเป็นหย่อมใหญ่ เอ้ยมันโหดเป็นหย่อมเล็ก คือหย่อมเล็กนั้นอ่ะโหด โหดสัตว์นึกว่าว่ามันเลยฉุดขึ้นไป แต่พอมาดูทั้งทั้งหมดเนี่ยมัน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 ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ย draft ปี สองพันเก้า อ่ะนะครับอ่ะเอา draft top สิบกันเลย Blake Griffin อ่ะนะครับเอาเอาคนที่แม่งห่วยแตกก่อนฮาชิมทาบีทนี่ bust fucking bust เลยนะครับจอห์นนี่ฟลินอย่างที่ทุกคนรู้ครับ ดีอยู่ สองสาม ปีไปแล้วนะครับจอร์แดนฮิลนะครับ คนที่เคยอยู่เลเกอร์สก็ลุ่มๆดอนๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สร้างอะไรมากมายนะครับแบรนดอนเจนนิงส์นี่โหโด่งดังมาก แต่โด่งดังแบบปรุ่มเป็นพลุแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว ลงมาจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบ โอ้โหเทอร์เรนซ์วิลเลียมเจอราลเฮนเดอร์สันอย่างเงี้ย คือโอ้ ไทเลอร์ซานโบรเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนจะดีนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอด เออคลาร์กออสตินเดย์เจมเจมจอห์นสันนะครับอ่ะมีจูฮอลิเดย์ไทลอสันจริงๆก็ดีนะ แต่ว่า longevity เขาค่อนข้างที่จะน้อยแบบเหมือนแกมีเรื่องกับนู่นกับนี่ไปเรื่อยอะนะครับ ก็เลยก็เลยอยู่ในในลีกได้แค่แบบ หกเจ็ด ปีอะนะครับ เนี่ยห้าปีด้วยซ้ำมั้ง ห้าหก ปีนะครับดาร์เรนคาริสันก็ดีแต่ว่าก็นั่นแหละก็ระหกระเหินนะครับวิกเตอร์เคเวอร์ออมรีคาซาปีนะครับทาชกิฟสันเนี่ยโอเคนะเดมาแคโรก็เหมือนจะดีเออเวนเอลิงตันก็เป็นผู้เล่นดัดดาดนะครับนะคือคือพอไล่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ย พูดเป็นเล่นไปนะ เผลอๆถ้าถ้าเรารู้ว่า longevity หรือว่า impact ของผู้เล่นคนไหนเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาได้ในอนาคตเนี่ย เฮ้ยไอไอไอ longevity หรือว่าความยาวนานในการเล่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่สำคัญนึกภาพออกปะเออ ทีนี้ถ้าให้ผมถามถ้าถามผมว่า เฮ้ย top สิบ draft เนี่ยติดไหมใช่ไหมงั้นเราลองมาเลือก top สิบ กันก่อนเลย เอาที่แน่ ๆ ก่อนเลย Blake Griffin All Star เอยอะไรเอยติดแล้วนะครับ ติดอยู่แล้ว Blake Griffin ผมว่ายังไงก็ต้องติดคือคือมันชัวร์อยู่แล้วนะครับ James Harden ไม่มีทางที่จะไม่ติดนะครับตำนานไปแล้วอ่ะนะครับ คือโหดมาก โหดมากจริงๆ อย่างที่ทุกคนรู้กัน Tyreke Evans เนี่ย with all due respect นะ คือถึงเขาจะได้ Rookie of the Year ก็เถอะ แต่ผมขอตัด <coughs> Tyreke Evans ออกไปนะ คือแม่งเป็นจอมเจ้าปัญหาแล้วก็แล้วก็ just a fluke อ่ะ เออ นึกภาพออกไหมนะครับ ผมเคยทำเรื่อง Tyreke Evans versus Stephen Curry ไปแล้วนะครับ เรื่อง Rookie of the Year ตามไปดูกันได้ ผมขอตัดเขาออกไปไม่นับ Ricky Rubio ผมว่ายังนับอยู่ ผมว่า top สิบ draft ได้นะครับ Stephen Curry of course แน่นอนอยู่แล้ว demar darozan นะครับ ก็ก็ใช่ครับ Jrue Holiday แน่นอนครับ Jrue Holiday หก แล้วนะ หก แล้วนะ Jeff Teague นี่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับจูเอ่อ Jrue Holiday หก แล้ว แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกว่า เฮ้ย มันยังมันยังมีผู้เล่นที่สมควรที่จะได้เป็น top สิบ draft อยู่นะ อย่าง Danny Green ทั้ง longevity ทั้งเรื่องความสามารถ เฮ้ย แกเป็น ทรี แอนด์ ดี ที่ดีและยาวนานมากๆ เจ็ด ละ ถูกไหม และอีกคนที่ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นมาเป็น top สิบ นั่นก็คือ Patty Mills นะครับนะยังไง Patty Mills ถึงจะ draft อันดับ ห้าสิบห้า แต่ว่าการขึ้นมาติด top สิบ ใน draft class นี้เนี่ย เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสล็อตที่หลวมๆเนี่ยมันเหลือละประมาณ สอง คนคำถามคือใน สอง คนนี้มันก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นๆอีกนะที่ที่พร้อมจะติดขึ้นมานะครับผู้เล่นคนอื่นๆที่ผมบอกคือใครครับ นั่นคือเจฟทีคเจฟทีคถึงแม้ว่า จะเหลวเป๋วไปหน่อยช่วงหลัง แต่ว่าเฮ้ย ชื่อของเขาชั้นดีนะ เคยติด All Star ด้วยนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ทาช กิฟสัน นะครับ ทาช กิฟสัน นี่ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ longevity แล้วก็ตอนอยู่กับ Bulls ก็เล่นดี ไม่ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนกับทอมทิบิโดเขาก็เล่นใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วอย่าลืมครับ แต่คนนี้ผมไม่แน่ใจ คือผมชอบเขามากนะ นั่นก็คือ เดชอน แบร์ฮะ ใครจำได้บ้างครับ สองพันสิบสี่ สเปอร์ส ครับ เดชอน แบร์ นะฮะ ใช่ป่าว อ๋อ เดชอน แบร์ คนละคนกัน อัน อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เดชอน แบร์ เนี่ย นะฮะ เออ คือ คืออาจจะเล่นสักพักนึงอะ แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้ดี ผมจำผิด ผมไปจำสลับกับบอริส เดียวนะ ฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่นับนะ เออ คือพอมาตัดไปตัดมาตัดไปตัดมา เฮ้ย แพทริก เบเวอรี่ คือ คืออาจ คือแม้จะไม่ได้อยู่ใน top สิบ นะ ไม่รู้ว่าอยู่ใน top สิบ หรือเปล่า แต่มันอาจจะติด lottery pick นะ สิบสี่ อันดับแรกเนี่ยนะครับ สิบสี่ อันดับแรกเนี่ย เผลอๆติดนะ นะครับ แล้วก็อยู่ที่ จี เอ็ม ตอนนั้นด้วยว่า เฮ้ย คุณอยากได้ผู้เล่นสายเกมรับหรือเปล่า ถ้าอยากได้ขึ้นมาผมว่า Pat Bev ก็ไม่ใช่คนที่น่าเกลียดเลยสักนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่คนที่น่าเกลียดเลยสักนิดเดียวนะฮะ เออ จริงๆ เซอร์ เซอร์จิโอลุน เอ่อ เซอร์จิโอยู เซอร์จิโอลุน ใช่ไหม ของ ของสเปน ก็ ก็ไม่น่าเกลียด แต่ว่า แกไม่ได้เล่นใน NBA เนาะ อืม เพราะฉะนั้น เผลอๆเนี่ย ผมว่า Pat Bev ติดได้นะ Pat Bev ติดได้นะ เออ คุณ ทุกคนอาจจะเอาแบบ แบรนดอน เจนนิงส์ มาก่อน หรือ ไทเลอร์ ซานโบร มาก่อนนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบไอคนที่มันไม่ได้มี longevity นานอะ ที่แต่ แต่ฟอร์มมันก็ใช้ได้อะ อาจจะเอามาก่อน เฮ้ย แต่ผมว่าเผลอๆ ติด top สิบ ได้นะ ติด top สิบ ได้นะ แต่ว่าถ้าให้ผม อ่า วงกลมนะ เขาน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบอันดับ สิบ อย่างน้อย สิบ ลงไป ใช้คำนั้นได้ไหม คืออาจจะอยู่แบบ ผมว่าอยู่ใน lottery pick อะ หรือไม่ก็ สิบห้า อันดับแรกอะ ผมว่า Pat Bev น่าจะอยู่ประมาณนี้ได้นะ ไอ้จริงๆ มาคัส ตอนตัน ก็ ก็เดือดนะ แต่ longevity เขา มันแวบวาบอะ นึกภาพออกป่ะเนี่ย คือจริงๆ แก แก แกใช้ได้นะ มาคัส ตอนตัน แต่ว่าประเด็นคือ เขาเรียกว่ายังไงอะ ฟอร์มของแกแม่งโคตรของโคตรขึ้นลง แล้วก็เท่าที่ผมดูมาคือแกไม่ได้มี impact อะ แต่ แต่ถามว่าเหนือกว่า Pat Bev ได้ไหม ถ้าอยาก คุณอยากได้เกมรุก ก็ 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 ก็ได้นะ เอาแบบไปเป็น draft อันดับที่ สิบสอง something อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม เออ เพราะฉะนั้น โอเค ผมฟันธงเลยแล้วกันว่า Pat Bev มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ที่จะติดอยู่ใน top สิบ แต่ถามว่าสิทธิ์นั้นเนี่ยเยอะไหม ผมมองว่าอย่างน้อย เอ้ย อย่างมากสุดก็คงเป็นอันดับ สิบ เออ แล้วผมมองว่า อ่า เขาอาจจะ ลงมาเป็นตำแหน่งข้างล่างมากกว่า ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆ เจมส์จอห์นสันเนี่ยก็ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยก็ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมอ่ะไม่ไม่กล้า แล้วก็ไม่อยากฟันธงว่าเจมส์จอห์นสันจะดีหรือแย่กว่า Pat Bev เพราะจริงๆเขาก็เขาก็เป็นผู้เล่นที่ที่ที่ไม่น่ารังเกียจครับ ถือว่าใช้ได้เนาะอ่ะประมาณนี้ฮะง่ายๆเลยนะ ประมาณนี้นะ เออก็ น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจ คือคือเราไม่ได้ไอ้ไอ้นี่แค่ longevity นะ แต่ฝีมือโดยรวมหรือว่า impact โดยรวมอ่ะ Pat Bev ก็ดูไม่น่าเกลียดนึกภาพออกไหมเออ นะครับ ก็ดูไม่น่าเกลียดนะ ก็ให้ได้ครับ ผมให้ผมให้ tier ไว้ lottery pick แล้วกันนะครับ draft รอบแรก สิบห้าอันดับแรก สิบห้าอันดับแรกประมาณนั้น อืม นะครับ ก็เนี่ยแหละ ประมาณนั้น มาชวนคุยกันสนุกสนุกครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ ก็ก็พิมพ์กันเข้ามานะ ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ทุกคนอ่ะ บางคนอาจจะเลือกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความวูบวาบก็ได้ เอามาช่วยทีมก่อนเกมรุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอมาดูจนถึงปัจจุบันนี้ก็โอเค ก็พอเข้าใจสิ่งที่ Pat Bev สื่อแล้วก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะทุกคน บ๊ายบาย